อ่าสวัสดีครับผม อ่าอันนี้มาอยู่กับตัวฟูโซ่นะครับ หก เอ็ม หกศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบแรงครับผม สองเจ็ดสองสี่ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับกล่องตัวนี้ เนี่ยกล่อง Dinobox ตัวโปรใหญ่เก้าสิบเก้าระดับครับ อ่าเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในกล่องกันนะครับฟูโซ่นะครับใครสนใจฟูโซ่ฮีโน่ อ่าอีซู นิสสันยูดีตัวเก่า สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบแรงได้หมดนะครับฟูโซ่ หก เอ็ม หกศูนย์ สองสี่ศูนย์ หก เอ็ม หกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ใส่ได้หมดนะครับฮีโน่เมกาทุกแรง อ่า ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยทุกแรง ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยทุกแรงครับ ฮีโน่เจ็ดร้อย ซีรีส์เจ็ดร้อยอ่าได้ ทุกอ่าทุกปีนะครับแล้วก็ฮีโน่สามร้อยอ่า มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ดูฟังก์ชันภายในกล่องตัวนี้กันนะครับ ก็คันนี้มาติดตั้งนอกอ่าพื้นที่นะครับ อ่าติดตั้งนอกพื้นที่กับ อ่า ของเจ็ดหนองเสือนะครับ ของเจ็ดปทุม สนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับนอกพื้นที่ อ่าตัวนี้ครับกล่อง Pro เอ ไอ มาดูฟังก์ชันภายในกล่องนะครับโหมดแรกเลยก็จะเป็นตัวระบบ เอ ไอ นะครับกล่องตัวนี้ อ่า เอ ไอ โหมดนี้เราไม่สามารถปรับได้นะครับ เราอยู่โหมดนี้เราสามารถใช้งานได้เลย เขาจะคำนวณตาม เท้าหรือว่าตามพฤติกรรมให้เรา พฤติกรรมที่เราเหยียบ แบบอัตโนมัตินะครับปรับไม่ได้นะครับ เอ ไอ อยากจะใช้ เอ ไอ อยู่ที่โหมด A ได้เลยครับ นี่คันเร่ง เอ ไอ ครับผม จะติดเท้ากว่าคันเร่งเดิมแน่นอนครับ ส่วนโหมดต่อไปนะครับ อ่าโหมด F หรือว่าโหมด Fast ของเราอันนี้ผมปรับ ให้ลูกค้า อ่าต่ำๆก่อนนะครับประมาณสี่สิบ เนี่ยห้าสิบกล่องตัวนี้ที่มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าระดับนะครับ อ่าไม่ใช่เก้าระดับนะครับเก้าสิบเก้านะครับ เก้าสิบเก้าปรับแบบไหนศูนย์นี่คืออยากจะขับคันเร่งเดิม เราก็เลือกมาที่โหมด F แล้วก็ศูนย์คือคันเร่งเดิมนะครับกล่องไม่สามารถปิด หรือว่าถ้าใครบอกว่าผมไม่ใช้กล่องแล้ว ใช้คันเร่งเดิม แต่กล่องไม่สามารถปิดได้แต่ขับคันเร่งเดิมได้ให้ปรับมาที่เลขศูนย์นะครับ โอเค step หนึ่งให้เรานับเป็นสิบนะครับ ยี่สิบสามสิบแบบนี้ครับอ่าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ แล้วก็ศูนย์คันเร่งเดิม เนี่ยถ้าเราจะใส่หลักหน่วยใส่แบบไหนสมมติว่าสี่สิบเราจะใส่สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม ให้กดปุ่มซ้ายมือนะครับปุ่มเมนูแช่ไว้ฮะ กดเลยครับ เนี่ยประมาณสี่วิครับหรือว่าสังเกต ตัวเลขกระพริบขึ้นมาก็ปล่อยมือออกได้ครับ อันนี้คือหลักหน่วย เนี่ยสี่เอ็ด สี่สองให้นับแบบนี้ครับ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อ่าจะไม่ไปแล้วนะฮะ สามารถกดเป็นบวกลบได้เลยครับสองปุ่มนี้เฉพาะตัวเลขกระพริบอย่างเดียวนะครับนะฮะแปดเจ็ดหกห้า สี่สามอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ประมาณไหนแล้วก็ กดปุ่มซ้ายมือเพื่อเซตค่า หลักหน่วยนะครับอ่าอันนี้ผมปรับไว้ที่สิบเหมือนเดิมนะครับ อ่ากดแช่ไว้ประมาณสี่วิเหมือนกันครับ เนี่ยหรือว่าเด้งที่ตัว F ก็ปล่อยมือออก อ่าจะเป็นสี่สิบเหมือนเดิม โอเคครับผมโหมดต่อไปนะครับ S อ่าตัว S นะครับจะเหมือนเลขห้าเลยอันนี้คือโหมดปิดควันครับเอาไว้สำหรับรถที่ เอ่อ modify หรือว่า map กล่องมานะครับควันดำอะไรแบบนี้ เนี่ย จะมี step ให้นะครับ ปิดควัน step คืออะไรเอาไว้เพื่อ อ่าสมมุติว่า step หนึ่งหรือระดับหนึ่งเรากดคันเร่งให้สุดเลยควันยังมีอยู่แล้วก็ไล่ไปสอง สองยังมีควันอยู่ก็ไล่ไปสามจนกว่าที่เรา เอ่อรถเราจะไม่มีควันเราก็สามารถเซตค่าไว้ได้เลยครับผม อ่าเนี่ยฮะ สมมติระดับสี่ไม่มีควันเราก็สามารถคาเลขสี่ไว้ได้เลย แต่ถ้าเราอยู่โหมดนี้คันเร่งเราก็จะหน่วงๆนะครับอ่าแต่ถ้าเราออกจากโหมดปิดควันเราเซตไว้ออกจากโหมดปิดควันไปอยู่ หน้าคันเร่ง fast หรือว่า เอ ไอ ก็เป็นคันเร่งไวปกติครับถ้าเราไปใช้งานเราก็กดมาที่ฟังก์ชัน S ได้เลยครับแล้วเขาก็จะขึ้น ตัวเลขที่เราเซตไว้ครับ อ่าโหมดปิดควันมีให้สิบสี่ระดับครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบจะแทนด้วยตัวเลขนะครับเป็น A สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่าแล้วก็ศูนย์ อ่ารถเดิมๆก็ คาไว้ที่ศูนย์ครับไม่ต้องใส่ไว้ โหมด H อ่าเป็นโหมดเดินหอบนะครับหอบมีให้สิบสี่เสียง เนี่ย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่าแทนด้วยตัวเลขเหมือนกันนะครับแต่ที่ลูกค้าไม่ใช้งานก็ศูนย์ครับ โหมด U อ่าโหมด U ครับหลายๆท่านชอบใช้ สายไกลนะครับโหมดนี้เอาไปเป็น cruise control ได้นะครับหรือว่าพวกอ่าเหมือนพวกรถยุโรปนะครับ เอาไว้ล็อกความเร็ว อ่าเราขับอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแล้วแต่เราครับ อ่าสามารถใช้ได้รถกระบะรถเก๋ง รถบรรทุกได้หมดนะครับอ่าการใช้งานเราเลือกมาที่โหมดโหมด U เลยครับจากนั้นอ่าสมมุติว่าผมจะ อ่าผมสมมุติแล้วกันนะว่าอ่าตอนนี้ลูกค้าขับอยู่ที่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบรอบนิ่งเลยครับ กดปุ่ม step เลยปึ๊บ เนี่ยจะเป็น U กับพริบปล่อยปล่อยขาคันเร่งแล้วนะครับ อ่ารอบยังค้างอยู่นะครับเท่าเดิม เนี่ยที่ผมล็อกไว้หนึ่งพันรอบ ยกเลิกอ่าสมมติว่าขับขับไปเจอรถเยอะ อ่ารถติดกดยกเลิกอ่า U จะไม่กระพริบนะครับเราก็เหยียบคันเร่ง ส่งไปต่อได้เลยครับอ่าอยากจะล็อกใหม่อ่าทางยาวๆล็อกใหม่ก็กดปุ่ม step เลย เนี่ยปล่อยขาคันเร่ง อ่าหรือว่ากดปุ่มไม่ทันสามารถปลดล็อกได้อย่างหนึ่งก็คือแตะขาคันเร่งเลยครับอ่าสมมติว่ากดปุ่มไม่ทันแตะขาคันเร่งครับ อ่านี่ฮะ U เขาจะหยุดกระพริบนะครับ แล้วก็ขับต่อได้เลยครับนะเขาจะปลดล็อกให้เราเลยแต่ถ้าเรากด คันเร่ง ก็คือเขาจะกลับไปที่โหมด เอ ไอ แค่นั้นเองครับเขาจะไม่อยู่โหมด U โหมดเดิมแต่ถ้าเรากดปุ่ม step เขาจะอยู่ที่เดิมนะครับนะเลือกมาที่โหมด U เราทำให้ดูใหม่นะฮะ นะ อ่าล็อกไว้หนึ่งพันรอบนะครับ กดปุ่ม step นะฮะ ใช้งานง่ายครับ ล็อกยาวๆเลยครับสายไกลไม่ต้องเหยียบให้เมื่อยเท้าครับ นี่ สุดยอดไหมครับ สุดยอดไปเลยกดปลดล็อกครับ นี่ฮะ สบายครับสายยาว อ่าโหมดต่อไปเป็นโหมด L เอาไว้สำหรับล็อกรถนะครับ อ่าโหมดนี้ก็ ล็อกขาเร่งการขโมย อ่าอันนี้ผมจะไม่อ่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับโอเคครับผมโหมด Eco ประหยัดน้ำมันเข้าโหมดนี้ใช้งานได้เลยครับโหมดนี้ก็คันเร่งจะหน่วงๆนะฮะ หน่วงๆแต่ถ้าสายอ่าไม่รีบหรือว่าขับเรื่อยๆห้าสิบ หกสิบ ความเร็วนะครับก็สามารถใช้โหมดนี้ ได้เลยครับอ่าประหยัดจริงแน่นอนครับ ส่วนโหมดต่อไปเป็นโหมด O โหมดสุดท้ายนะครับอ่าเป็นโหมดเหมือนคล้ายๆว่าพวก traction control อะไรประมาณนี้นะ จะตัดแรง torque แรงบิดรถเราคือคันเร่งจะเหยียบไม่ค่อยออกนะ ก็คือเอาง่ายๆรอบเครื่องจะไม่ค่อยตอบสนองกับเท้าเรานะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่โหมด เอ ไอ ต่อ อ่าใช้งานง่ายครับกล่องใช้งานง่าย อ่ากล่องใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มซ้ายมือเอาไว้เปลี่ยนโหมดอย่างเดียวเลยครับนี่ฮะ อ่าเราจะใช้โหมดไหนแล้วกดได้เลย นี่ครับ อ่าเดี๋ยวดูฟังก์ชัน F ความไว F นะครับ เดี๋ยวผมจะกอรอบให้ดูนะครับอันนี้ศูนย์คือคันเร่งเดิมสังเกตนะฮะ อ่าประมาณ เก้าพัน เก้าพัน รอบนะครับ สังเกตผมกดปุ่มเพิ่มระดับนะครับสิบแล้วก็สังเกตที่รอบเครื่องด้วยนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยฮะ อ่า เนี่ย โอเคครับผมอ่าเบาๆ คันเร่งกระชับแน่นอน อ่าอันนี้ผมปรับ ไปที่โหมด เอ ไอ ก่อน ลูกค้าจะใช้โหมด เอ ไอ ก่อนก็ เนี่ย เอ ไอ เข้า เอ ไอ ใช้งานได้เลยครับปรับไม่ได้นะฮะนี่ กล่องใช้งานง่ายครับ แล้วก็พิเศษกว่านั้นกล่องอ่ะกล่องของ Dinobox นะครับมันสามารถถอดตัวนี้ได้นะครับ นี่ สมมุติจะเอาไปใส่รุ่นอื่น กล่องตัวนี้เอาไปใส่รุ่นอื่น สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับอ่ากล่องเราไม่ได้ฟิก แต่ก็ ต้องสอบถามก่อนว่ากล่องรุ่นนี้เคยใส่รถรุ่นอะไรมาก่อนแล้วจะไปใส่รุ่นอะไรเพราะว่ากล่อง บางรุ่นไม่ควบคุมทุกรุ่นนะครับต้องสอบถามกับ ช่างหรือว่าผู้ติดตั้งที่เชี่ยวชาญนะครับ โอเคครับผมสนใจกล่องก็ทักเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ลูกค้า เรียกใช้บริการนอกพื้นที่ เขาเจ็ดหนองเสือครับปทุมธานีกับฟูโซ่ หก เอ็ม หกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ครับผม เดี๋ยวก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ครับกับลูกค้า อันนี้อ่าลูกค้าฝาก บริการรถสิบล้อเฮียบรับจ้างทั่วไปนะครับตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับนี่ฮะ ใครสนใจก็แคปไปได้เลยครับ ใครสนใจก็อยู่อ่าอยู่ตรงไหนนะพี่
คลองเจ็ดธัญญะวังน้อยครับ
คลองเจ็ดธัญญะวังน้อยนะครับคลองเจ็ดธัญญะวังน้อยนี่ถ้าจะเรียกใช้พี่ก็ตามนี้เลยครับแคปหน้าจอแล้วก็โทรได้เลยครับตามเบอร์โทรนี้อยู่ไม่ไกลครับปทุม
Okay.
รถใหม่ๆเลยครับนี่ โอเคครับผมฝากคลิปนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่